สุดตายไหม
คลิปนี้ลงได้ไหมเนี่ยเมงเมงอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
นี่ไงทะเลาะกัน
อะไร
นี่นี่ อะไร จริงนะน่าจะลงแบบน้ำจิ้มมาสักหน่อย
มัน
แต่แต่มันต้องยังไม่เห็น
อย่าอย่า
ลงบ้างแล้ว
ลงกี่คนแล้ว
ลงแล้ว
ลงอะไร
ไอจีอะแต่ว่าไกล
นะ
อ๋อ
ลงรูปอีกเหรอ
เนี่ยลงอันเนี้ยจะโดนไหมเขาจะไอ้นี่ไหมเนี่ยเนี่ย
รอก่อนไม่รู้ว่าโดน
ไม่ใช่จะโดนคือเขาเขาจะว่าว่ามันยากไปไหม
เออควรจะว่าไม่ควรไม่แต่นะเดี๋ยวนะ
ๆมันจะยากตรงไหนอะ
เออเมงกูจะถาม
มันก็ต้องฝึกไง
ที่เรา หักไปเกินไป
นี่ปี
มันก็จะว่าไป
คือด้านเนี่ย
พี่น้อยมันก็จะว่าไปอีก
ปีไหนแล้วล่ะก็ควรจะยากขึ้นนะ
มันก็จะว่าไปอีกมันก็จะว่าไปอีกไง
นั่งตั้งใจออกคลิปอันเนี่ย
ถ้าใบไม่แข็งแรง
เหรอ
นี่นี่ลงนี่ใช่ไหมทำอะไรกันอ่ะ ยิ่งกว่านี้อีกสาบานนะว่า
เอออันนี้เริ่มสวยแล้ว
ถ้ามันควรจะยากขึ้นเข้าใจไหม ปีไหนแล้วเนี่ยเต้นกันอะ มันแค่เพิ่มม้วนไปข้างหลังไม่ใช่เหรอ
อันเนี้ยอันเนี้ยลงอันเนี้ย ตลกเลยอะแล้วดูนะดูนะทำหน้า
หลังจากเกิดคลิปหลุดไปเลี้ยงจับมือกันแล้ว
แล้วคิดว่าท่าที่เราไม่เห็นที่น้องซ้อมกว่าจะได้มันยากกว่านี้อีกนะ
โยงไปคลิปพี่ปอโยงไปคลิปหลังจากเกิดคลิปหลุดไปเลี้ยงจับมือกันแล้ว จับมือกันพอดีเลย
ถึงแม้ว่าจะถ่ายคลิปลงดีๆก็ไม่ได้ก็ไม่ตัดดิ
เออลงมาแค่นี้อ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องตัด
ลงเสียงอะนะ
มันไม่มีอะไรอ่ะ
ไม่กลับไปนั่งเล่นเกมเศรษฐี
ไว้ก็โดนว่าจนชินแล้วนี่
ทำไมเป็นหน้าที่ของพี่น้อยที่พี่น้อยต้องตัด พี่น้อยไม่ตัดแก้เองแก้ข่าวเอง
ไม่เห็นมีข่าวอะไรต้องแก้